กับสบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน บ่ว่าฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาว ท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทุกๆท่าน มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องน้องมิตรอีกแล้วพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้
อ น้องคิดปิ่นข้างใส่
สวัสดีป้าลุง
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อเบิดสุขุสุคนเด้อ แซ่บๆ มื้อนี้กับเมนูเฮากะ อุ้ย มีตำบักหุ่ง ตำข้าวปุ้นเนาะ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง แม่ต้าสิพาขึ้นไปเบิ่งเมนู ป๊าด พี่น้อง
เบิดแหละ
หมกไก่ ปลา ปิ้งไก่
หมกไก่ หมกปลา ปิ้งไก่ แกงไก่
อันนี้ผัก
ส้มผัก
ผักเหี่ยว
ตำข้าวปุ้น ปู้ เมนูเพียบพี่น้องเอ้ย
สุดยอด สุดยอด
เหลือมาจากตลาดบ่าวต้าพี่น้อง ขายตลาดกันแน่นี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อหมาน มื้อบ่หมาน
มื้อหมานก็เบิด มื้อบ่หมานก็เหลือ
แม่น
งัดๆ
มาเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคน มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อ แซ่บๆ แซ่บๆ งัดเป็นงัดเลย
งัดเป็นงัดเลย
แซ่บแน่นอน แซ่บแน่นอน มากินนำกันเด้อ
เหมาะกับคนเจ็บลิ้นเนาะ เจ็บลิ้นนี่กินข้าวยากเลย
เจ็บลิ้นกินข้าวยากพี่น้องเอ้ย บ่าวต้า
เริ่มที่ได้ชวนแม่ขายข้าวซื้อข้าวปุ้นไว้
เอ้า
ชมข้าวกินแล้ว
บาดนั้นลิ้นเช้านี่ตายแล้วเนาะ บ่มีข้าวกิน
มันฮ้อน
ฮ้อนใน
ฮ้อนใน
มื้อดอนก็จ่มเจ็บ เจ็บปากเลย
มาเด้อ มาเด้อ เบิดสุขุสุคน กินนำกัน กินนำกัน กินข้าวเที่ยงแซ่บๆ มื้อนี้น้องอ้อยจักไปไส มีแต่แม่ออนมากินนำ ตำข้าวปุ้นเต็มถ้วยพี่น้องเอ้ย แซ่บแน่นอน แซ่บแน่นอน งัด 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 มาเด้อ มาเด้อ ถ้าอยากมุดจอมาเลย มาพี่น้อง แม่ต้าแป้งขาตั้งกล้องก่อน
เจ้าเป็นยัง
งัดเป็นงัดพี่น้อง งัดเป็นงัด โอ้ แซ่บแน่นอน แซ่บแน่นอน มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
บ่งมา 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 บ่งจะนี่มานำ
สบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคน กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ มื้อนี้เด้อ เมนูหลายอย่าง
เอาให้ง่ายมากก็นี่ คือบ่กินเลย
มันยังอันนี้
สมผัก
สมผัก
เอาสิบวงที่
อิ่มเลย แม่น้องคิดออกเลยพี่น้องเอ้ย อิ่มเลย
พอสิแล้ว
เรายังอยากก้าวนะ
เนื้อเลย
นี่มันมาแล้วมันกินไร
เอาเลยกินข้าวจาก
มันก็กินมันเล่าแล้ว อันนี้แกงยัง
กินก่อน
มันก็ทำไม่
เรื่องไกลตลาด
นี่อะไรตัวนี้
มันหมดก่อนมัน
มาหมดก่อน น้ำตัวนั้นฮอดบ่กิน มันกินบ่ได้
เอามาให้
คือว่าสภาพบ่อยู่
มาให้
สภาพบ่อยู่เขา
มือกันยังให้เนี่ยที่เขาให้
ไปยังบ่อิ่มเด้อ
นี่ได้ขอให้ไหม
เอาเลยเอาก็ได้เมนูของพ่อนะ
ปิ้งถ่าน
พอเผาถ่านได้
แน่นอน
ปิ้งถ่าน
เดี๋ยวพี่น้องเผาปลา
เขาแซ่บเขาว่า น้องคิดว่าปิ้งถ่าน
เด้อพี่น้อง ฝีมือปลา
เผาปลาเมนูพิเศษ
ยุค90 ปี1990 95สาธุ
ย้อนอดีตบ่ย้อนอดีต
ถามเราก็เป็นบ่แม่นเราก็ให้95 96
แห่ป้ายหัวบอก
มาจะดู
เก้านี่
เขาเก้าอยู่ โอ้ยอย่า
เผากับโบแมนพี่น้อง ล้นกับโบแมนจี้เลย เมนูพิเศษ
มาทานกิน เดี๋ยวมันมักมา นี่เลย นะ ตำกับปุ่นกูบอกว่านะ
ไปขาหน่อย
แล้วก็เขาทุกไว้ เขาตุมันเป็น
บ่แซ่บบ่
มันอยากอุดเนาะ
คุยนั่งท้อง นั่งท้องมันใหญ่ปานใดมื้อนี้
บ่ต้องเอิ้นหน่อย
โลเท่าไรแม่ซื้อ
กินก็ดีอยู่เรื่อง
นี่เห็นเป็นอยู่นี่ ผักเป็นเยอะ ง่ายๆนะ
โลเท่าไร
กูเป็นแบบ
กินจ้ะ
ง่าย
โลหนึ่งบ่
แค่มันเสียผักเป็น
ม่วงแม่ ไปต่อ
ไปต่อเลยค่ะ
โอ้ไปหาเลยประมาณ นี่
ดื้อไปทาง
นั่นก็ได้
ดื้อไปทางนี้นี่
เร็ว มันผักขึ้น ขึ้นมากูโด
มันจี
ห้อยปลาตัวมันจุ่มๆบ่แม่
บ่มีมาเลย
ห้อยปลา
เป็นยัง ไม่แจ้งเลย
เป็นไรบ้าง ตัวมัน
มาไม่ผัก
มันน่ะก็มาแล่งกับเจ็บ
ไม่เรื่องไง
มันยุดแล้ว
มันแตก
เป็นแห้ง บ่ยุดตามเบิ่งจะต้องมาเป็นใหม่
ตัวมันแตกแห้งเด้อตัวมัน
เป็นหมอนกระแดง ใส่ยา
เจ้าตัว เขาเลือก
เป็น
น้องลูกน้อง
เป็นอยู่หนังเนี่ย
นั่งแตกตัวไหว
กินยัง
มันไร
ผมประกาศพี่น้องเบิดก้านเลย
ตลาด
โอ้ ให้ยำแมลงนี่เจ้ายาเด้อ
อันนี้จิ้มแถว
มันเบิดก้านเบิดผู้อ่ะ
เบิดหัวเลย
กากินมี
ขึ้นมาได้
เขาเจ้าบริคันเลยเขาเจ้าลวกเอา มันบ่แซ่บ คันๆเอามันก็จะแซ่บ
คันนืดเบิดเลยนี่ โอ้คันว่าวครับอันคือโพด
คอ อันนี้เอิญที่เอิญอ้อยตัวไปเยี่ยมมาจากเกลือ
มันเห็นยัง
มามา มา
มาเด้อมาเด้อ
มาเข้ามา
เด้อพอเฒ่าได้ลูกเคยใหม่พื้นมื้อนี้ฮะเลาะ
เอิญเอาให้แน่
ไปแล้ว
อย่าเอิญนะฮะยังก็อีก
ไม่เอิญ
เอิ้นเพิ่น
ล่างรถเด้อ ล่างรถไทยน่ะ
น่ะ เคยว่ะ
เรื่องบอก
ไม่ใคร
ให้ได้อยู่เคย
กินบ่เข่ามันเอากินแม่
แม่มาคอย
มาไปนะ
ไทยก่อน
ให้นาปี
ทำหน้าก็มาอยู่เลย
เอา
<laughs>
แล้ว
เรื่องราวแล้วก็ดีใจนั้นหนึ่งได้หรอ
หันหายเรียบร้อย
มีคนไทยมาสวย
หันหายมากัดใส่ค้างไว้หายเลย
ไปเลยว่าบ่ขึ้นบ่สิแกะเสียเมื่อไหร่อยู่นั่นสิแกะ
หายตัวแล้ว
มันนี่จะเอิญน่ะ
ตัดสุดเลยนี่
มามาให้
ตาลิงตาลายจะเห็นเกาะ
ไอ้มันตั้งสิหายมันจะหล่อยังไง ใส่สื่อไทยคือ
โอ้
อันเข้ากันแล้ว
น้องอ้อยมาน้ำหลัง
อ่อนยัง
เหมือนก็
พี่มานั่งพี่อ้อยมึง
แล้ว
มานั่งพี่ อีอ้อยมานั่งพี่แม่มึงนั่งพี่แหละ
กินบอกนี้กัน
เขาลงมาเห็นอันอย่างอ่อนโอ้เจ็บท้องเจ็บท้อง
น้อยเขาไว้ไว้แน่ว่ะ
ลุกมาตอนไหน
เจ๊งนะ
โซเลกัน ค่อยไปผัดข้าเพิ่น
ข้าวเจ็บท้อง
เจ็บท้องก็
เขาแล้วก็อองอีแม่เขาอีกเขาอีก
จากเบ็ด
ถ้าเดี๋ยวนั่นต้องมากิน
เขาเรียนกันเลยสามคนเขาสองคน
เมื่อไปเรียนมาแล้วคนเหนียวเหนียวเลย
บ่ยับให้แม่ยับเป็นยังไง
อ่ะเห็น
ว่าบ่อยากเอิ้นอยู่ใช่ไหม ว่านึกว่ากินตามอิ่มใช่
ทุกคนบ่จักเยอะห้ากันนาที
หนูกิน
เขาเบิดเอิ้นบ่
เอิ้นเบิดคน
เอิ้นก็ต้อง เอิ้นกินก็ดีเรื่อง
ไม่บอกว่ากับมันก็อยาก มอง เนี่ยเขาเอาให้จอกแล้ว มาใส่มาใส่แล้ว
ชื่อชิดพันน้อย หลายคน
นี่นะใช่
ยืด
ก็ซื้อสองทงสองชื่อซื้อละ5,000ก็
ที่ช่องคุกบ่จ้าจังหวัดซื้อกัน20,000บ่จ้า
ตกดึงก็หลายนะเป็น
โอ้ย10,000อยู่หลายไปได้แล้วนี่
20,000
15,000
ที่หาบ่ เต็มโตกันผ่าน
ก็ไม่ได้ง่ายเลยทำอันนี้ น้อยนึง
<laughs>
เป็นโต
อย่างว่า
มันเงินเนี่ยก็เป็นตอนเนี่ย
น้องอ้อยมาน้ำลังพี่น้องเอ้ย
เป็นยาม
เอิ้นยามได้กับบ่ยิน เอิ้นอ้อยอ้อยกับบ่ยินเด่นน้ำลังจ้ะ
น้ำลังก็คือยังอะไรก็บ่
วันตกบ่กิน
เมาเลยแต่หมดเปลือก
มีแบบบ่อยากเผ็ด เขาอยากบ่เผ็ดได้มิ้ว มันกินเผ็ดบ่ละ
เออดอนลำโพงหมักกันกินเผ็ด
นอนยามเช้ามาเจ็บเสียบชอดเสียหลังแหละ
เออดอนลำโพงหมักกินเผ็ดน่ะ
มันเห็นเวียกกลางคืนบ่จ๊ะ กลางคืนบ่ได้ชนแหละ
เนี่ย อย่าได้เห็นเวียกกลางคืน
น้องมิดเว้าไปเลยเด้อพี่น้อง
ไม่งั้นไถนา
ลุงว่าซั่น
ไถนากลางคืน ได้บัดนี้ให้ลูกเคยมาคาดให้ยามมื้อเช้าตกกะ
ให้แรงวาน
น้องมิตรว่าหยอกลุง
ให้หมดบ่ดำ
นั่นแหละ
ดำ
ก็แท้กัน
เฮาก็เร่งดูดำไปได้ไร
ใช้น้ำเลยนะ
หัวป่วยไปแล้วเว้ยดูไร
ป้าโต ไม่ใช่ มันไปชิดต่อเท้าต่อ
จักตายสองหน่วย
ไป
จุดสองต่อ
มันไปดูอยู่ไอ้จักตายสองหน่วย ดูอยู่ไอ้มาใส่ท้ายของตาดูใส่ท้ายของตามาพี่
เงินซื้อมันบ่
ดำกับดำโล
มันเต็มภายห้องตาก้อนยังดูดำมาเนี่ย
เออนั่น
หัวดูเต็มก็แห้งแล้ว
ไม่ได้จักตายสองหน่วย
สองหน่วยเลยจ้ะ
ดำได้หนามันหวยลายเลยเนาะ
อันนี้จ้านเยอะกระจอก
อันหน้าเขาอัน อ้ายอันนั้น
เออคุณดำหน้าพี่น้องเอ้ย
หมู หายบ่
นี่
เขาไปซื้อหมกทุก
แน่
แน่
บักนี่ก็เคี้ยว
นี่บ่อ้อย
ไปก่อนมันลายไป
เที่ยวกับลูกตะโกนนะ
ว้า
อ้อย
โอ้ย
สาวที่มึงนั่น
มันลายมาเลย
ยันมึงเดือน 8ก็อยากเบิดขึ้นสิได้ดำ
นี่เด้
แห้งยังครับ
อ้าวแล้วอย่าเอาใบพีบะใส่หมกเปล่า
คมอะไร
ใบขี้หูด
อันน่ะหมายัง
มาแม่มาแค่
มาสิกินบ่
เขามกแล้วมันนั่นไม่แต่พัก
กินหมกแข้ง
ใส่มันหลาย
ถึงผักที่บ้านบ่
หมกปลาตลาดมีทั้งผักพีบะแล้วก็หมกแข้งแล้วพี่น้องมาเดี๋ยวก็จะมาพาควรเลยพี่น้องมาจากเขาลาคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรแน่เด้อป้าลุง
ส่งมาตาน้ำพี่น้อง
ช่องแม่ต้านำ
สบายดี
สบายดี